สปอยเรื่องย่อมัจฉาอันดาตอนที่ 23 ในตอนนี้คุณท้าวฉิมและพกามาศก็ได้รู้แล้วว่าทิพมณีนั้นน่าจะไม่ใช่น้องสาวของสินทู ทั้งสองคนเลยแท็กทีมวางแผนกันกระชากหน้ากากแม่ทิพมณี เพราะตอนนี้ดูท่าทางนางอาจจะเหิมเกริมมากเป็นพิเศษ จนทำให้พระยาเดชานั้นไม่เห็นหัวใครนอกจากทิพมณี พกามาศเลยแกล้งทำออดอ้อนออซอกับสินทูทำให้ทิพมณีนั้นหึงมากและโกรธแค้นพกามาศมากที่มายุ่งกับชายคนรักของเธอ เธอเลยคิดแผนการที่จะทำลายพกามาศ และพกามาศเองก็ยังพยายามหาทางกำจัดอันดาอยู่อย่างเสมอ เพื่อจะให้อันดานั้นพ้นทางของเธอไปให้ได้สักที แต่ดูเหมือนว่าก็มีขุนนเรนนั้นคอยปกป้องอันดาอยู่ตลอดเวลา ก็ยิ่งทำให้พกามาศนั้นแค้นเคืองใจมาก ด้านสินทูนั้นก็คิดจะมาจับตัวอันดาอีกครั้ง แต่ดีที่ครั้งนี้ขุนนเรนนั้นกำลังฝึกซ้อมวิชาดาบกับอันดาอยู่ เขาเลยสามารถสร้างม่านอาคมบังพลังของสินทูได้ ทำให้สินทูไม่สามารถเห็นอันดากับขุนนเรนได้ สินทูเลยพลาดการจับตัวอันดาไปในครั้งนี้ และสินทูก็ยังมาเร่งทิพมณีให้จัดการเข้าไปขโมยดาบที่เขาคิดว่าเป็นดาบนาทีประธานให้เร็วที่สุด ด้านพกามาศและสินทูเลยคิดวางแผนที่จะล่อให้พระยาเดชานั้นออกมาจากบ้านให้ได้มากที่สุด เลยให้สมอนั้นไปจับตัวพกามาศ แล้วเมื่อพระยาเดชาได้เห็น เขาก็เลยตามไปช่วยลูกสาวของเขา จึงเปิดทางให้กับทิพมณีและสินทูได้เอาดาบของเจ้าพระยาเดชาได้อย่างง่ายดาย แต่จังหวะนั้นอันดากับขุนนเรนก็มาด้วย อันดาได้พาขุนนเรนสวมใส่สร้อยที่ป้องกันคาถาอาคม ทำให้อันดาสามารถเข้ามายังบ้านของพระยาเดชาได้ และก็เป็นจังหวะเดียวกับที่สินทูนั้นสามารถไปเอาดาบออกมาได้เช่นกัน ทั้งสินทูและขุนนเรนและอันดาต่างก็ต่อสู้กัน จนสุดท้ายสินทูก็สามารถที่จะเอาดาบลงไปยังใต้สมุทรได้สำเร็จ ด้านพกามาศที่โดนสมอจับตัวไป เขาก็ได้ใช้เวทมนต์เพื่อหนีการตามล่าของพระยาเดชาได้ พระยาเดชาร้อนใจมากที่ในตอนนี้ลูกสาวของเขาก็โดนจับตัวไป และก็เมื่อกลับมาที่บ้านก็พบว่าห้องศาสตรานั้นโดนเปิดและดาบของเขาก็ถูกขโมยไป ทางฝั่งของอันดาที่ไม่สามารถแย่งชิงดาบมาได้ ก็กลับมาที่บ้าน อันดารับรู้ได้ว่าตอนนี้สินทูได้ใช้ดาบเล่มนั้นทำลายโซ่สมุทรอยู่ เพราะสินทูรู้สึกเจ็บไปที่ท้องอย่างรุนแรง และรู้สึกร่างกายสั่นสะเทือน สินทูดีใจมาก คิดว่าตอนนี้เขาจะสามารถเปิดประตูโซ่สมุทรเพื่อจะไปเอาคทาสมุทรมาได้ โลกทั้งโลกจะต้องอยู่ในเงื้อมมือของเขาอย่างแน่นอน แต่เมื่อสินทูใช้ดาบเล่มนั้นตีไปที่โซ่ โซ่ก็ไม่ขาดออกจากกัน หรือว่านี่ไม่ใช่ดาบนาทีประธานที่แท้จริง สินทูแค้นจัดที่ยังไม่สามารถเอาดาบนาทีประธานมาได้ ด้านอันดาที่นอนหลับไปก็ได้ยินเสียงเรียกร้องเรียกของแม่ตนเองจนตกใจตื่นขึ้นมา ซึ่งตอนนี้แม่ของอันดานั้นก็โดนคุณท้าวฉิมจับตัวเอาไว้และล่ามโซ่ไว้ในห้องมืดแห่งหนึ่ง เพื่อทำการกรีดเอาเลือดมาดื่ม แม่ของอันดานั้นเจ็บปวดอย่างทรมานมาก อันดาได้บอกเรื่องนี้ให้ขุนนเรนได้ฟัง ทำให้ขุนนเรนบอกว่าเราจะต้องรีบตามหาแม่ของอันดา ข้าว่าแม่ของอันดาน่าจะไม่อยู่ไกลจากที่นี่นัก และจากคำที่ผู้เฒ่าสมุทรนั้นได้บอกให้เธอได้รู้ว่าแม่ของเธออยู่ท่ามกลางมนุษย์มากมาย และดาบนาทีประธานอยู่ที่อัศนี ผู้เป็นใหญ่แห่งกองทัพทหารเรือ แล้วถ้าดาบเล่มนั้นที่สินทูเอาไปยังไม่ใช่ดาบนาทีประธาน แล้วดาบนาทีประธานอยู่ที่ไหน ซึ่งก็แอบเห็นสปอยมาเบาๆว่าพ่อของอันดานั้นได้ฝากดาบนาทีประธานไว้ที่ชายคนหนึ่ง ซึ่งชายคนนั้นก็เป็นผู้เก่งกล้าในเรื่องดาบมาก และก็เป็นอาจารย์ของเจ้าพระยาเดชาด้วย หรือดาบนาทีประธานจะไม่ได้อยู่ที่เจ้าพระยาเดชาในตอนนี้ แต่เจ้าพระยาเดชาก็เป็นกุญแจสำคัญที่รู้เรื่องดาบนาทีประธานดีที่สุด ต้องตามไปลุ้นกันในละครมัจฉาอันดาทางช่อง 8 กดเลข 27 ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ